มาร์ค พักบ้างเถอะนะลูก
ผมจะพักไม่ได้หรอกฮะ ถ้าผมฆ่าเอ็กสตรอมสำเร็จตั้งแต่แรกอีกหลายชีวิตก็ยังคงอยู่ตอนนี้ผมจะทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก
มันไม่ใช่ตัวตนของนายมาร์ค แต่เจอเรื่องร้ายแบบนั้น ทำคนเปลี่ยนไปได้
เหมือนอะไรกำลังเปลี่ยนไปมากแต่ไม่ได้เปลี่ยนให้ดีขึ้นด้วย บ้าเอ้ย
เราจะช่วยกันแก้ไขโอเค
แต่เรายังต้องทำให้โลกเห็นว่าถึงจะเกิดเรื่องขึ้นมากมาย เราผู้พิทักษ์ก็ยังอยู่ ต่อสู้เพื่อปกป้องทุกคน
เข้ามาซิ
จากสิ่งที่อาจกำลังเข้ามาหาเรา
พ่อขอโทษมาร์ค เราต้องให้ลูกช่วย
คุณรู้สึกยังไงเกี่ยวกับสงครามนะ
ชาววิลทรัม จะเป็นภัยคุกคามโลกตลอดไป
แต่ทุกๆวัน เรากำลังรวบรวมพันธมิตรมาทำลายการยึดครองกาแล็กซี่ของพวกมันหากร่วมมือกันเรามีโอกาสที่จะยุติสงครามนี้ได้ตลอดไป
ฉันช่วยได้นะค่าจ้างงานนี้เท่าไหร่
ครั้งนี้ไม่หลอก
จะมั่นใจได้ไงว่าพ่อไม่โกหก
ลูกจะต้องเชื่อใจพ่อ
จะมีการสูญเสีย และมีการเสียสละ
ขอโทษนะ
เราทุกคนต้องเผชิญหน้ากับการตัดสินใจที่ผิดพลาดของเราในอดีตหากเรายังมีความหวังที่จะเปลี่ยนแปลงอนาคต
นี่เรื่องร้ายแรงนะเชฟสมิธ
น้ำพันช์นี่ก็เด็ดอยากชิมหน่อยไหม
ทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อม
เราต้องรวมพลังสู้ เราถึงจะชนะ
อย่าให้ใครรอดไปได้